สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Free Mind อีกแล้วนะครับนะวันนี้เราก็เล่นประเด็นอ่อนไหวอีกแล้ว <laughs> เรื่องความดีทั้งหลายนะ คุณทำความดีทั้งหลายนะครับนะ ทำไมเราสอนความดีเยอะแยะเลยมากมายในสังคม แต่ว่า ทำไมสังคมแม่งวุ่นวายชิบหาย <laughs> อันนี้ ต้อง แบบนั่นหน่อยนะเออเพราะว่า จริงๆมันเป็นมันเห็นเลยนะเราเราเห็นเลยว่าในอย่างโซเชียลมีเดียเนี่ย คนทำดีเยอะแยะเลยแต่ว่าทำไมมันวุ่นวายชิบหายเลยวะ <laughs> นะเออเพราะอะไรเพราะอะไร นะครับจริงๆแล้วคือศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้สอนเรื่องความดีความเลวเลยนะ เข้าใจปะ คือโดยโดยพระสูตรเนื้อแท้ของศาสนา เนี่ยพุทธจริงๆเนี่ยนะ สอนเรื่องความหลุดพ้นอย่างเดียวเลยความพ้นทุกข์อย่างเดียวนะครับนะเรื่องความดีความเลวเนี่ยมันเป็นเรื่องของ รองไปนะครับมันไม่ใช่เนื้อหาหลักนะครับนะเพราะอะไรเพราะว่า คือถ้า คนหนึ่งคนนะ บรรลุธรรมไปเรียบร้อยเนี่ยมันไม่มีหรอกมานั่งทำเลวเพราะอะไรมันมันมันไม่มีตัวเองขึ้นมาในการจะเบียดเบียนใคร นะครับมันคือมันจะหมดตัณหาไปเลยอ่ะนะพอหมดตัณหาปุ๊บเนี่ยมันก็อยู่แบบนั่นแหละชั่วครู่ชั่วคราวไปเรื่อยๆนะมันจะไม่เลอะมันจะไม่มาเบียดเบียนอะไรมันจะไม่มาตั้งเอาหรือมันมันจะไม่มาทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้น นะมันจะเรียบง่ายไปเองเข้าใจไหม ทีนี้คือ ถ้าสอนในเรื่องความดีนะแต่ว่าไม่พาหลุดพาพ้นเลยนะครับ มันก็จะเอาความดีเนี่ยมาตีกันสังเกตไหมว่าเดี๋ยวทุกวันนี้นะ ตัวเองดี กูเลยมีสิทธิ์ที่จะไปย่ำยีบีทาคนอื่นสังเกตไหม เป็นอย่างนี้นะอ่าแล้วบางคนทำดี คือดีเรากับดีคือเวลาเราทำดีเรารู้สึกดีเราก็อยากจะบอกใช่ไหม เออแต่ว่าคือบอกไปปุ๊บเนี่ยความดีของเรากับความดีของคนอื่นแม่งไม่เหมือนกันไงไม่เท่ากันด้วยนะครับก็คือบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์มาเราแม่งก็ยึดในความดีของเราแล้วก็หงุดหงิดอีกเกิดอารมณ์ลบๆขึ้นมาก็ซัดกันนัวในโซเชียลมีเดียนะครับ สรุปแล้วความดีก็พากันไปทะเลาะเบาะแว้งได้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่ามันดีไม่เหมือนกันเข้าใจไหมนั่นคือการความดีของแต่ละคนมันเป็นเรื่องสัมพันธ์จริงนะครับอย่า อย่าเอาความดีมาสอนเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันตีกันอะ <laughs> คือทำดีได้นะไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะคือทำดีได้แต่ว่าอย่ายึดดีใช่ไหมดีของเราดีคนอื่นไม่เหมือนกันนะครับนะทำดีไม่ต้องมาถ่ายโอ๊ย เราทำดีถ่ายวิดีโอลง คือบางทีผมเห็นพวกคนที่ทำอะไรดีๆแล้ว ให้คนถ่ายคลิปตัวเองลงอ่ะคือมันประหลาดอ่ะมันรู้สึกประหลาดมากเลยคุณต้องมีเซนส์เนี่ยวะ อันนี้ผมอาจจะโดนทัวร์ลงก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าคือมันเป็นความเป็นจริงเข้าใจไหมอย่างผมเวลาทำอะไรโอ้ยผมทำดีเยอะแยะเลย นะแต่ว่าคือผมไม่ต้องโฆษณา นะทำดีก็แล้วก็แล้วไปเลย นะครับคือหลุดพ้นในความดีนั่นเลย นะไม่เอามายึดเป็นตัวเป็นตนเข้าใจไหมคนที่ทำดีแล้วยึดดีเนี่ยคือก็เป็นอัตตาในความดีเป็นอีโก้ในความดี ซึ่งมันกลายเป็นสิ่งไม่ดีนะเข้าใจไหม เออนะครับทำดีก็แล้วไปเลย เข้าใจไหม ไม่ได้หลุดพ้นไม่ได้ไม่ได้ไปอะไรนะครับ คือบางทีคำพูดคำพูดของผู้คนทั้งหลาย ที่มันมีในการวิพากษ์วิจารณ์วิจารณ์เนี่ยมันเอามาเป็นประมาณไม่ได้เลยมันเอามาเป็น อารมณ์หรือว่าเอามาเป็นสาระไม่ได้เข้าใจป่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของทิฏฐิ ซึ่งมันก็ยืนอยู่บนมายาของความหลงของแต่ละคน คนมันหลงไม่เหมือนกันอะนึกภาพไหม นั่นคือความดีความชั่วแต่ละคนไม่เหมือนกันเข้าใจไหมไปถามไอ้พวกชนเผ่ากินคนดิ ความดีมันคือกินคนนอกเผ่า <laughs> ใช่ไหม เออนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นนะครับนะมันคือความดีอ่ะไม่ได้ห้ามทำนะทำได้ แต่ทำแล้วแล้วไปเลยอย่าไปยึดนะว่าดีเราดี ไม่งั้นพอเราดีปุ๊บกูดีปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวกูพวกมึงอะเลว <laughs> ชิบหายแล้วตอนนี้ไม่ได้โปรดใครเลยไม่ได้หลุดพ้นมาด้วยกันเลยเข้าใจไหม เออ คือคนเลวบางทีมันก็เลวจากชั่วคราวเอาอย่างง่ายๆนะ สมมติในยุคสมัยเราปุ๊บ มีองคุลิมานโอ้โหตัดนิ้วเว้ย เก้าร้อยกว่าคนแล้วทำไงดีว่าโหแม่งชั่วช้ามากเลย <laughs> นึกภาพไหมเออ นะครับโปรดไม่ได้ครับนะ จับติดคุกประหารเลยเรียบร้อยนะครับ หมดโอกาสบรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าใจไหม อ่าเพราะว่าเพราะว่าแต่ละคนในคนในสังคมอ่ะมันไม่รู้กรรมเบื้องลึกที่ เรียกว่า ย้อนกลับไปเมื่อชาติก่อนๆว่าทำอะไรมาทำอะไรกันยังไงมานะครับ มันก็เลยตัดสินไปแล้วอ่ะโอ้ยชั่ว นะครับ นั่นคือบางทีบางคนเนี่ยนะโอ้โหเป็นคนดีเลยแต่เจอหาเหวอะไรไม่รู้เกลวล่าในชีวิตนี่ชิบหายไว้ป่วงหมด นะครับเพราะว่าจริงๆก็คือสิ่งที่เราได้รับไม่ว่าในชีวิตนี้ชีวิตไหนๆก็ตามคนไหนก็ตาม นะ กายเราจิตเราเป็นผลของวิบากกรรมเก่าทั้งหมดเลยนะครับนะ เถียงเหรอ <laughs> ใน การทำวัด สวดทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยมีเรามีธรรมเรามีกรรมเป็นกำเนิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์แล้วเราดำเนินไปตามผลของกรรม คือไม่มีตรงไหนเลยที่มันของใหม่ <laughs> เข้าใจป่ะเออนะครับนั่นคือ วิบากล้วนๆนะครับถึงแม้ว่าชาตินี้เราเป็นคนดีนะแต่ว่าวิบาก เลวระยำตำบอลที่เราเคยกระทำมาชาติก่อนๆมันตามมา มันก็เลยดูเหมือนโอ้ทำไมคนดีต้องเจออย่างนี้เอ้า ทุกคนมันมีหมดแหละเราไม่ต้องไปดราม่าอะไรนะครับคือรับก็รับไปนะครับ นะถ้าเขาอยากช่วยก็ช่วยได้แต่ว่าอย่าไปดราม่าอย่าไป อย่าไปอินตามคือ คือคนบนโลกเนี้ยส่วนใหญ่มันชอบดราม่าชอบเสพดราม่ามากนะ ชอบสงสารชอบเห็นใจเพราะว่าอะไรป่ะจริงๆแล้วคือมันการเป็นการสนองตัวเอง นะเพราะว่าเวลาเราสงสารคนอื่นเนี่ยเรามันสนองความรู้สึกว่าเราเหนือกว่าเราดีกว่า <laughs> เข้าใจปะมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นการช่วยเหลือจริงไงเข้าใจไหมมันเป็นแค่สนองตัวเอง โหนี่คือพูดจริงจนแบบว่าคิดว่า จาก episode นี้ไปคง คนจะเกลียดไม่มาฟังสัจธรรมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรพูดให้ตรงๆนะเพราะว่าถ้าผมพูดไม่ตรง วันหนึ่งคุณรู้ว่าผมพูดไม่ตรงนะคุณจะไม่ฟังผมอีกเข้าใจไหมพูดตรงๆรับยากก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันจริงตามนั้นนะครับ นะนั่นคือเวลาเราทำดีก็แล้วไปเลยนะ ไม่ต้องไปเอามาเป็นสาระว่ากูดีไม่ต้องมาขึ้นเป็น อะไรเกียรติภูมิอะไรเงี้ยมาแปะป้ายหรือทำเรซูเม่ <laughs> ทำดีอะไรมาบ้างไม่ต้อง แล้วไปเลย นะมันจะหลุดพ้นโดยตัวมันเองแล้วเราจะไม่ต้องมานั่งกุ้มใจว่าโอ้จะมีใครมาวิพากษ์วิจารณ์ความดีของกูหรือเปล่าไม่เพราะทุกวันนี้ก็มีนะมันมีเคสที่แบบ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ความดีกันโอ้โหแม่งก็ออกมาสู้กันใหญ่เลยโอ้โหบ้าเปล่าวะ <laughs> อันนี้พูดแบบหยาบๆนะเออมันบ้านะครับมันบ้านะ เราไม่ต้องไปสนใจนั้นเลยเราก็ปล่อยนะครับทำดีก็แล้วไปเลย นะเราก็หลุดพ้นตรงนั้นเลยนะเราไม่มาอยู่เฝ้าหรอกความดีทั้งหลายเราไม่ต้องเราไม่ต้องเอาความดีมาหากิน หรือใครเอาความดีมาหากินวะอันนี้ก็อโหสินะ <laughs> แล้วแต่คนนะครับนะบางคนก็จะเอาความดีมา บังหน้าหากินก็แล้วแต่มันนะครับแต่ว่าก็รับกรรมเองนะปล่อยมันเลยไม่ต้องมาสนใจ นะนี่แหละคือความดีนะครับนะสัจธรรมจริงๆแล้วเนี่ย ปลดล็อกให้หลุดพ้น นะเสร็จแล้วมันก็จะไม่ก่อกรรมทำชั่วไปเองเข้าใจไหม ตัวนี้คือคนที่มันก่อกรรมทำเข็นเพราะอะไรเพราะว่า มันอึดอัดขัดเคืองในตัวเองเข้าใจไหม มันก็เลยต้องหาที่ระบายเข้าใจไหม <laughs> เนาะเออนั่นแหละมันก็เลยต้องไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับแต่ถ้าเวลาฟังธรรมแล้วมันคลายจากตัวมันเองแล้วเนี่ยนะมันจะเอาจากไหนมันอึดอัดขัดเคืองอ่ะมันจะเบาคลายไปเรื่อยๆนะแล้วมันจะเลิกเบียดเบียนไปเองนะมันจะดีไปเองเลยดีแบบไม่ต้องเบียดเบียนใครแค่นั้นพอแล้วนะไม่ต้องมาทำดีชดเชยความชั่วนะครับ คือความดีก็เป็นกรรมอย่างหนึ่งความชั่วก็เป็นกรรมอย่างหนึ่ง มันไม่มีหรอกเอาความดีมาชดเชยความชั่วมันเป็นกรรมคนละก้อนนะครับนะ อ่าทำกรรมชั่วมาก็ ก็ โหสิให้อภัยไปเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็พอพอพอมันคลายจากตัวเองนะคนชั่วทั้งหลายคนไม่ดีทั้งหลายที่เราตาหน้าเขานะ พอเขาคลายจากตัวเองทั้งหลายความอึดอัดขัดเคืองในตัวเองไม่ว่าจะแง่หนึ่งมุมใดก็ตามนะ เดี๋ยวเขาจะเลิกทำชั่วไปเองนะครับ แต่คือถ้ายังอยู่ในสังคมที่มันตอกย้ำอยู่ตลอดเวลาเงี้ย มันใครจะเปลี่ยนได้วะมันตอกย้ำไปเรื่อยๆอ่ะชั่วก็ชั่วไปชาติเลย นะจบไปชาติหนึ่งเลยต้องตายไปก่อนแล้วก็ไปเกิดใหม่ <laughs> ถึงจะมีโอกาสแก้ตัวเงี้ย เออเนี่ยแหละนะคือมันทำให้ มันไม่สามารถจะให้อภัยกันได้นะสังคมนี้มันไม่มีการให้อภัย นะมันก็เลยกลายเป็นเงี้ยนะวุ่นวายไปหมดเลยคนดีเต็มไปหมดเลยคนดีเต็มโลกเลย แต่ยิบหายไว้ป่วงหมดแล้วนะ เออนั่นแหละมันคือดีก็ดี แล้วก็พ้นไปเลยนะ มันจะได้ไม่เป็นภาระต้องมานั่งคอยรักษาความดีอะไรเนี่ยนะ ที่สอนกันอะไรนะ รักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มคือเกลือมันเค็มอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องรักษาไง ก็เหมือนกันทำดีก็ดีโดยตัวมันเองไม่ต้องพยายามรักษาไม่ต้องพยายามเชิดชู นะครับ ไม่ต้องไปสอนด้วยเพราะอะไรเปล่า ถ้าคุณสอนเนี่ยแต่คุณทำไม่ได้อะ เด็กไม่ตามเด็กนี่คือเขารู้เลยนะ เด็กเด็กๆเลยแบบต่ำกว่าสิบขวบเนี่ยเขาจับพลังงานเราได้เลย มึงดีจริงอย่างที่มึงพูดเปล่ามันรู้เลยนะ <laughs> เข้าใจป่ะ นี่ก็พูดแบบโคตรตรงเลยนะ ก็ตามนั้นแหละนะทำดีก็ไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าดีแล้วก็แล้วไปเลย ดีแล้วก็หลุดพ้นในความดีนะครับส่วนคนที่ทำชั่วทำเลวอย่าไปตอกย้ำเขาอย่าไปตอกย้ำซ้ำเติมเขานะครับนะ คล้ายๆเขาไปนะครับใช้อานุภาพ ใครฝึกใช้อานุภาพนะไปตามที่ช่องร่มโพธิธรรมนะครับนะ ก็จะมีสอน เรื่องการฝึกใช้อานุภาพในการโปรดนะครับนะตรงนี้แหละมันจะแก้ปัญหาจริงๆรากเหง้าจริงๆไม่ใช่มามาเถียงเอาดีเอาเลวอะไรกันไม่ใช่เนาะ โอเควันนี้ก็จบแล้วนะครับเรื่องความดีนะครับนะจบแล้วโดเดือดหน่อยนะครับก็ตรงจริงๆ นะครับโอเคนะวันนี้ก็จบแล้วนะครับสาธุครับ